อัปเดตล่าสุดนะครับผ่านไปหลายวันแล้ว คือผมรอให้ผ่านไปเพราะว่าราคาจะได้ลงนะครับ เรายังมี unit ที่ยังไม่ได้ใช้อยู่ เป็น unit ระดับ godly ด้วย เพราะว่าไม่อยากสุ่ม เรารอไปดูที่ตลาดดีกว่า 0.1% นะฮะ ตอนนี้มี 5,300 ตัว ราคาเท่าไหร่ เพราะอุตส่าห์ฟาร์ม gem ไว้ mythic เนี่ยใช้ไปแล้ว mythic เป็นตัว spawn นะครับ ก็ใช้งานได้แต่ว่ามันช้าไง สู้ช้า epic ก็ใช้แล้ว เรามาดูตัวนี้ดีกว่า Titan Pencil Woman นะฮะ เป็น godly เจ้า Titan Pencil Woman นะฮะ เป็น godly What 50,000 เลยเหรอ ทำไม so expensive เหลือเกิน ทำไมแพงอย่างนี้เนี่ย เทียบกับ godly ตัวอื่นดูครับ ตอนที่ออกมาก็ประมาณนี้นะ ราคาก็ไม่ได้ขึ้น โอ้โห อันนี้120,000ลองดูเซิร์ฟอื่นได้ไหมเซิร์ฟอื่น เซิร์ฟนี้ 49,000 ไม่ได้ต่างกันเลยครับ แสดงว่าอยู่ที่ 50,000ฮะ โอ้ย DJ TV Man 200,000 เลยเหรอ โอ้โห มีหมื่นกว่าตัวนะ แต่มันตัวเก่าแล้วไง ว่าจะหาซื้อมา boost <laughs> ไม่ต้อง boost นะฮะ เอ้ย 37,000 37,000 37,000ซื้อเลยครับ ซื้อเลย ไม่รู้แหละ เขาตั้ง 50,000 กัน เราซื้อเลย 37,000ซื้อแล้ว แล้วทำไมยังอยู่ตรงนี้ล่ะ เอานี่ไง 44,000โอเค ซื้อไปแล้ว ไม่เป็นไร <laughs> แพงแพงถูกไม่รู้ แต่ร้านอื่นคือ 50,000 Titan Pencil Woman นะครับ ราคาวาง 1,000 ไม่แพงนะฮะ damage 4,000 ไป 120,000นะครับ มีการ blast ด้วยระยะ blast 15 ระยะปกติ 25 ไป 70 cooldown 1 วิ DPS 4,000 ไป 120,000ข้อดีคือราคาวางถูก อัปเกรดน่าจะถูก เราไปสู้ด่านอันนี้เลยดีไหม Pencil World ไปเลยดีกว่า มีกี่ wave 40 wave โอ้ เป็นดินสอครับ อ๋อ <laughs> ดินสอหน้านี้อีกแล้วแมนเฟสมาจากทางไหน มาจากทางนี้ โอเค ทาง โอ้โห ดูยากจัง คดเคี้ยวเลี้ยวรถมาตรงนี้ ควรจะ skip ไหม อาจจะไม่ แต่ว่า โอ้โห กว่าจะมาถึงตรงนี้นะฮะ ข้ามแม่น้ำที่เป็นหมึก แม่น้ำสายหมึก ข้ามมาตรงนี้ ข้ามมาตรงนี้ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดวางที่ดี แต่มันจะเสียเวลามากกว่าจะมาถึงอีกรอบหนึ่ง อัปเกรดไป อัปเกรดไปซานต้า wave ที่ 4 นะครับ ดูเหมือนจะง่ายนะ 4 wave เลเซอร์ไม่ต้องอัปเกรดเลยนะฮะ อัปเกรดซานต้าไป แต่มันดูง่ายจนแปลกใจ เออ เริ่มมาแล้วฮะ1,600ครับ เริ่ม <laughs> มาแล้วอยู่ๆพี่ก็มาเป็นหลักพัน เดี๋ยวนะไม่มีตังค์เลย เงินทองไม่ค่อยจะมี ทำไมพี่อยู่ๆพี่มาอย่างนี้เลยล่ะ1,600 16,000โอ้โห จากตอนแรก หักมุมอย่างนี้เลยเหรอ ได้ฮะ skip ก่อน ได้มา 800 วางอันนี้ได้ buff เดินได้ไกลไม่ต้องห่วง แต่ขั้นแรก โอ้โห นี่ต่อยทีเดียวหายหมดเลยอ๋อฮะ <laughs> ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสบายมากสบายมากอันนี้เลือกตัวที่แข็งแกร่งที่สุด ล้างเอาไว้ก่อน500ทีนี้ก็อัปเกรดไปฮะซันต้า อัปเกรดอย่างสบายใจ แต่ปัญหาคือพอมาเยอะๆอย่างนี้สู้ไม่ทันครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลเซอร์อัปเกรดหน่อย210ยิงไม่ทัน ข้างล่างตรงนี้ด้วยสิเปลี่ยนเป็น first ก่อน <laughs> ลืม <laughs> โอ้หลุดอ๋อไม่หลุดไม่หลุดโอเค โอ้ยเกือบ อ่ะเจ้า buff mutant อัปเกรดขั้นแรก 3,000 ค่อนข้างแพงอยู่ อันนี้ 16,000โอ้โหเจ้า Parasite มาเรา skip wave ก่อน มาฮะ godly ของเราโอ้โห ขายาวมาก วางตรงนี้วางไม่ได้ เฮ้ยทำไมวางไม่ได้ วาง เป็นการทำอะไร ปล่อยเลเซอร์เหรอมองไม่เห็น กดถูกใจหรือว่าเอาหยิบหยิบหยิบ เป็นการหยิบใส่ส้นสูงแต่งสวยมา damage เริ่มต้น 4,000 ระยะ 25 cooldown 1 วิ ยังไม่มีการระเบิด โอเคซานต้า800เหมือนจะโดนเป็นกลุ่มหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทันแฮะโดนตัวเดียวครับ โดนตัวเดียว โดนทีละตัวแต่ damage แรง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษหรือว่าต้องรอ splash ถึงจะเก่งเอ๊ะ อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร เนี่ยอันนี้คืออะไร เหมือนทิ้งเงาแยกล่าง ผมว่าต้องอัปเกรดแล้วฮะ skip ก่อน อัปเกรดให้ buff ก่อน อัพขั้นแรกคือลด damage แต่ว่า มีปืนยิงนะครับโจมตีเร็วขึ้น ไม่ได้แล้วฮะหลุดมา2ตัวโจมตีช้ามาก pencil อัปเกรดขั้นแรก 1,500 อัพไปเลยครับ damage เป็น 11,000 ระยะ 45 cooldown 1 วิยังไม่มีระเบิดเหมือนกันอัปเกรดขั้นต่อไป 2,500 อัปเกรดไปเลยครับ damage เป็น 20,000 ระยะ 50 cooldown 1 วิอ๋อราคาอัปเกรดถูกมาก ราคาอัปเกรดถูกคราวนี้ยิงดินสอฮะ ยิงดินสอออกมาครับ มีวงอยู่3วงด้วยกันครับ โอเคอัปเกรดขั้นต่อไป 5,000 ครับ <laughs> damage เป็น 40,000 ระยะ 55 cooldown 1 วิตอนนี้มีระเบิดแล้ว splash ตุ้มตุ้มนั่นไง มี4วงครับข้างนอกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ ข้างนอกสุดน่าจะเป็น splash โอเคซานต้าซานต้าลืมเลยขอโทษขอโทษแป๊บหนึ่ง เริ่มต้นวางยังไม่เก่งนะครับต้องอัปเกรดก่อน แต่ใช้เงินอัปเกรดน้อยมาก เจ้าแมวเนี่ยอันนี้คือ skill แน่เลยอะทำให้หยุด ใช่ไหม ให้หยุดแล้วก็ค่อยๆหายไป เนี่ยหยุดอีกแล้ว เนี่ยน่าจะเป็น skill ครับ น่าจะเป็น skill ของตัวนี้ ไม่มีเขียนบอก ไม่ค่อยบอกอะไรในเกมอะ ให้ไปดูเอาเองโอเคซันต้าเหลืออีกหนึ่งตัว wave ที่19ใช่ไหม19ครึ่งทาง บอสโดนตรึงไหม ลองสักหน่อยสิโดนตรึงสักหน่อย ไม่โดนตรึง เอาโดนครับ <laughs> เอ๊ะหรือว่ามัน bug คือโดน Q แล้วแต่ว่าไม่หายค่อยๆหายไป อย่างนี้เหรอ ตัวเดียวสู้ได้สบายเลย10,000อัปเกรดไป damage เป็น 75,000ระยะ 60 cooldown 1วิ ระยะการระเบิด 15 ช่วงแรกอัปเกรดน้อย ราคาถูก ช่วงหลังแพงครับ 10,000 20,000เรา skip wave ค้างไว้น่าจะได้นะ 20,000อัปเกรดไป เลเวลเต็มครับ damage 120,000นะฮะ ระยะ 70 เลยนะครับ โอ้โห ข้ามไปนู่น cooldown 1วิ ระยะการระเบิด 15 เหมือนเดิม cooldown ไม่ลดนะ 1 วิตลอด โอ้โห โดนหยุดหมดเลย ออกมาแล้วโดนหยุด What เอาละวางอีกตัวหนึ่งวางได้ไหม วางตรงนี้ ที่วางวางยากอะ วางได้ครับ วางได้ครับ ไม่จำกัดการวางใช่ไหม10,000อัปเกรดไป 2 ตัว โอ้ผมว่าสู้สบายเลยครับ อัปเกรดเต็มแล้วเก่งมากครับ ชิวๆครับ เลเวลเต็ม 2 ตัวฮะ 28 wave วางต่อตัวที่ 3 โอ้เกม lag <laughs> วางตรงนี้ ก็ยังวางได้อยู่ 3 ตัวเลเวลเต็มนะครับ 33 wave unit ไม่หลุดออกมาเลยฮะ อยู่แค่ตรงนี้ครับ ต้องดูว่าบอสเลือดเท่าไหร่ เหมือนจะไม่ยากนะ อีเวนต์นี้ เหมือนจะง่าย แสดงว่าตั้งใจให้ฟาร์ม ตั้งใจให้ฟาร์มอันนี้กัน หน่วยดินสอนะฮะ เอาไว้เปิด 20,000เลเวลเต็มไป 4 ตัว เหลืออีก 2 wave สบายสบายเลยครับ ทำไมมันง่ายจัง อันนี้อะไรเนี่ย ตัวใหม่เหรอ ดูไม่ทัน <laughs> อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะว่า skill หรือว่าอะไรยังไง หรือว่าแบบเป็นการแบบเป็นแอนิเมชันใหม่ อ่ะ มา wave สุดท้าย 40 บอสเลือดเท่าไหร่แจนสมูทก็มาแฮะ MJ เท่าไหร่เนี่ย2 ล้านเหมือนเดิม2 ล้านชิลมาก อือฮึ MJ 2 ล้านผ่านไป มีอีกไหม บอสหมดหรือยัง มีตรงนี้ด้วยตัวเล็ก อือฮึอ๋อ4เพน4เพน Pencil Mech เท่าไหร่เนี่ย6 ล้านเหรอ น่าจะ6 ล้านใช่ไหม6 ล้าน3 ตัว 4 ตัว6 ล้าน 4 ตัวแล้วบอส บอสไม่มี เมื่อกี้คือบอส โอ้โห อ่ะ โอเคครับ Titan Pencil Woman เก่งจริงฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ